อ้าว ยังไง มุกดาตอบเรื่องความรักล่าสุด หรือจะโสดแล้ว มุกดานารินรัตน์ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจแบบชัดเจน หลังมีกระแสจับตาความสัมพันธ์กับไฮโซ ทายาทหมื่นล้าน สิทธิศรีชวาลา โดยย้ำว่าตนยังไม่มีแฟน เป็นเพียงแค่คนคุยเท่านั้น และขออภัย หากก่อนหน้านี้ทำให้หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อน มุกดาอธิบายว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยบอกว่ามีแฟน เพียงพูดในภาพรวมว่ามีคนเข้ามาคุย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิต ไม่อยากให้ใครมาจับผิดหรือโฟกัสว่าคนคุยคือใคร หรือพยายามเจาะจงว่าเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะความจริงอาจไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดค่ะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เจ้าตัวก็ยืนยันว่าหัวใจตอนนี้แฮปปี้ดี ไม่ได้เศร้าหรือมีปัญหาใดๆ มีความสุขกับการทำงาน ครอบครัว และการใช้ชีวิตประจำวัน พร้อมย้ำว่าเป็นคนให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้เรื่องความรักถูกเปิดเผยหรือถูกพูดถึงมากเกินไป สรุปว่าหนุ่มๆยังคงพอลุ้นได้หรือเปล่านะ เพราะสถานะของมุกดายังคงเป็นโสดที่มีคนคุย และชัดเจนว่าเธอต้องการให้โฟกัสที่ผลงานมากกว่าเรื่องส่วนตัวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการดับไฟความสงสัยให้ทันควันเลยล่ะค่ะ